ไอ้ปากเดี๋ยวพี่โนด
ก็ ก็แค่
ใครให้
มา
มาบอกให้กินให้หมด พูดไม่ดีตรงไหน
เดี๋ยว
อ๋อพี่แบมให้เหรอ
มึงมาสัญญกรรมปากในนี้ทำไมอ่ะ
ก็ต๋องแค่บอกว่ากินให้หมด
เออ
เฮ้ยมึงไม่ต้องมาเอ่ยปากอย่างนี้เลย
อ๋อพี่แบมให้ใช่ไหม ชื่นใจไหมล่ะอากาศร้อนๆกินงี้ชื่นใจเนอะ เห็นป้าเนอะเออกินไหมกินให้หมดได้เดี๋ยว
บ้านหนูนะจริงๆนะ นี่มันนั่งว่าหนูไอ้ปากดี
อ้าวทำทำไมโกตอง
ว่า ว่าตอนไหนเนี่ย
ก็กูได้ยินกับหูกูเลยนะ
เออเอา ทำไมโกตองพูดอย่างนั้นเล่า
เดี๋ยวพี่โนดก็มาแล้วเนี่ยความ
โอ้โห
ยังยังไม่ได้พูดเลยคำเลยนั่งนั่งก้มอยู่
จริงอ่ะ ก็กูได้ยินกับหูเนี่ย
เออ
เขาว่าอะไรป้า
เขาว่าอะไรป้าว่าอะไร
นี่นี่มันยังพูดต่อเลยปากดี
โอ้โห
อ้าว
โอ้โห
ทำไมว่าป้า
โอ้
เจ๊
อย่างเงี้ย
มันแกล้งหัวเราะนะ
เอาเหรอ
อ่า
หนูได้ยินกับหูหนู
น่าเป็นไง
อ่าแกล้งอีก
เดี๋ยวมึงอะพี่โนดมามึงโดนแน่
อย่านะเขาเป็นนางพยาบาลที่เรียบร้อยเขาแล้วหูเขาดีด้วยแต่ตาไม่ดีอย่างเดียว
ยัง ยังไม่ได้พูดเลยคำเลย
ที่เขาหัวเราะนะเขาแกล้งใช่ไหม
เนี่ยมันแกล้งหัวเราะมันว่าหนูโอ้ย
โอ้
เออ
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
หนูยังคิดเลยต่อหน้าเจ๊นี่มันยังไม่
เออ
เออเออทำไมอย่าง
จะทำอย่างนี้
อ๋อจะบอกว่าต่อหน้าเจ๊มันยังไม่กลัวเลยใช่ไหม
เงี้ย เออทำไมอย่างเงี้ย
ใช่เลยปากร้ายเดี๋ยวพี่โนดกูก็มา
อืม
เออ
อืม
ไม่สมควรเลย
ทำไมป้าจ๋าเป็นคนนี้อ่ะ
ทำไมอะป้าทำไมเป็นอย่างนี้อะ
ทำไมป้าเป็นคนนี้อ่ะ
นั่งมาถึงนั่งยังไม่ได้พูดเลยคำเลย
เออ
หาว่าเรา
เออ
ตายพูดสารพัดเนี่ย
คนจะกินแตงโมก็ให้มีความสุขหน่อยก็ไม่ได้
พูดว่าอะไร
ปากไม่ดีอะนะพระรู้เรื่อง
เออ
พูดตอนไหนต๋องยังไม่ได้ว่าป้าจ๋าเลย
คน
เฮ
เออ้
ย
ป้าจ๋าแต่งเรื่อง
ว่ากับปากมารู้นี่ไอ้นี่ก็มันนั่ง
เออ
เดี๋ยวมึงโดนแน่เลยนะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมานั่งเดี๋ยวเหอะเออเดี๋ยวเหอะ
พระจัดการ
ป้า ป้ากินไปเลยเดี๋ยวเขาขอไม่ต้องให้เขา
นี่มันบอกเดี๋ยวจะตีปากเลย
เออ
อ้าว
พูดตอนไหนเนี่ย
อ้าว
เจ๊มันพูดแล้วหลุดปากไปนี่หนูได้ยินกับหูเลย
เอาเหรอเออป้าป้าป้ากินไปป้าต้องสนใจเสียงนกเสียงกาป้า
โอ้ โห นี่
อืม
เรานี่ใส่ร้ายเก่งมันนะเนี่ย
เออ เออไม่ต้องมา
ฮะ
จะตีปาก
สนใจ
นี่แหละ
ป้าตอนไหนล่ะ
เสียงนกเสียงกาเออ
เดี๋ยวชีวิตจริงเนี่ยพระก็จะจัดสรรเลยนะ
อากาศมันร้อนนะจะกินแตงโม
นี่
ป้า
ชื่น
ต๋องไม่ใช่คนแบบ
จ๋าแต่ง
ใจออก
นั้นนะ
เรื่อง
ต๋องไม่เคยเป็นคนไม่ดีอะไรกับป้าจ๋าเลยนะ
มึงพูดกันไปเหอะเดี๋ยวพี่ชายกูก็จริงมา
เออ เออเป็นไง
นั่งอยู่ดีมาหาเราเราจะตีปากเขา
กันหมด
เออ
อืมอืม
เฮ้ย
ป้าแล้วตกลงเขาพูดจริงไหม
จริงทั้งนั้นเลยปาก
เหรอ
อ้าว
ทำไมทำอย่างเงี้ยโกต๋องทำไม
บรรยายหมด
ยังไม่ได้พูดอะไรสักคำเลย
ไปพูดกับคนอย่างนี้ รู้ไหมว่าป้าจ๋าเขาเป็นนางพยาบาลที่เรียบร้อย
นี่ เจ๊
จ๋า
จ๋าจ๋า
มันบอกพูดมาก
อ้าวโอ้โ
อ้าว
อะไร
ห
กูได้ยินกับหูกูได้ไอ้ปากอย่างเงี้ย
เออ
เออ
พระ
เออ
ป้าจ๋า
จัดสรร
เออ
ป้า
นะ
แต่ว่าผมไม่ได้ยินเลยนะ
ป้า ป้าตบปาก
เออมึงไม่ต้องไม่ได้ยินหรอก
อะไรเนี่ย
เออ
เดี๋ยวพี่โนดมา
เออ ผมก็อยู่ใกล้กันทำไมผม
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพระก็จะจัดสรร
นั่งอยู่เฉยๆพูดอะไรตอนไหนเนี่ย
ป้ากล้าตบปากไหมล่ะ
เดี๋ยวพระก็จะจัดสรรนะมามาพูดข้างหูกัน
เออ
ใช่ใช่ป้ามันไส้ตบปากได้เลยมาว่าเราอย่างเงี้ย
ตลอดเลย
ตบปากเข้าไปเลยป้า มาพูดอย่างนี้เนี่ยคนกำลังกินเนี่ยมีความสุขเออพี่แบงค์อุตส่าห์ให้เออแตงโมหวานเย็นชื่น
อ๋อ
เจ๊ทานไหม
ใจ ป้ากินเถอะป้ากินเถอะย่าเห็นป้ากินก็นี่แหละ
เดี๋ยวมาก็เต็มที่นะ
อืม ใช่ใช่เรากินไปเราไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกาป้า
พระจัดการ
เขาอิจฉาเราเขาอยากกินของเราอะสิป้าใช่ไหม เออเขาอยากกินนะเด็
เขาอยากกิน
นี่มันพูดข้างหูเลยอีขี้ฟ้องขี้ฟ้องขี้
อ้าว
อะไร
ฟ้อง
โอ้โห
เฮ้ย กูได้ยินกับหูเลยไอ้ปากส้นตีน
เออ
แต่ว่าผมไม่ได้ยินนะ
มึงไม่ได้ยินมึงก็ลุกไปเลย
พูดตอนไหนอะ
เออ
ผมก็อยู่ใกล้นะ
เดี๋ยวมากันเต็มที่เลย
โอ้โห
เออ
พี่โนด
หูโคตรดีเลยเรายังไม่
โอ้โห
เจนหนูได้ยินกับหูเลยอะ
ใช่ใช่อย่าย่าเชื่ออย่าย่าเชื่อป้า
พูดว่าอะไร
ย่าเชื่อป้า
เจ๊เขาเป็นคนดีนะเขาถึงได้
เออเออ
พระถึงโดนจิตใจอย่างนี้
นี่เป็นไง
โอ้โห
เดี๋ยวเหอะมึงโดนจริงนะ
แต่ว่าผมไม่เห็นได้ยินเลยนะ
โอ้โหหูหู
ป้า ผมผมไม่เห็นได้ยินเลยนะ
หูดีมากๆเลย
เออคนเขาหูดีอ่ะ
มึงก็ไม่ใช่คนบ้านกูอะ เดี๋ยวพระก็จะจัดสรร
เออคุณอย่ามาพูดใส่ร้ายอย่างนี้ไม่ได้นะเป็นนางพยาบาลที่เรียบร้อยนะ พูดอย่างนี้ได้ยังไง
นี่ เจ๊มันพูดไม่ได้หยุดเลยเดี๋ยวตีปาก
เออ อ่ะ
อ้าว
ทำไมอย่างนั้นล่ะโก โอ้โห
ดีนะมึงเนี่ยเดี๋ยวพี่โนดมาได้เรื่องแน่
ไม่เกลียดอะไรเราเกลียดอะไรเราไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยปากไม่ดีเลย
ไม่เกลียดอะไรอะไรผมหรือเปล่า
เกลียด
เออนั่นเกลียด
เรื่อง
ปากสกปรกเนี่ย
ต๋องนี่เรียกป้าจ๋าทุกคำเลย
เฮ้ยปากอย่างมึงเหรอ
อยากให้เด็กคนนี้ตบปากไหม
เออ
เนี่ยดูเจมพูดนะ
ดูดิดูดิ
อันนี้พูดจริง
เออพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อันนี้พูดจริง
เออจะมาตบมั่วซั่ว
เจ๊ จะบอกพี่โนดเลยนะ
ไม่ได้ป้าบอกเลยเราอ่ะ
อันนี้พูดจริง
เป็นนางพยาบาลที่เรียบร้อยไม่เคยด่าว่าใครใช่ไหมป้า เอออยู่มาใส่ร้ายเรา
เนี่ยมันมันยืดปากแน่ว่าใครในอีขี้ฟ้องอีขี้ฟ้อง
อะไร อะไร เออเอา
อะไรเนี่ย
เออหนูได้ยินกับหูได้นะไอ้เฮีย
นี่เป็นอะไรเนี่ย
เออ เออ เออเนี่ย
เจ๊พี่โนดจะ
ทำไมต้องใส่
โอ้
มา
ร้ายว่าโกตองไม่เข้าใจอ่ะ
อะไรของป้าเนี่ย
เออ
ผมไม่เห็นได้ยินเลยนะ
เออ
แล้วมึงพูดอย่างนี้ทำไมบ้านกูอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอออะไรของป้าเนี่ยอะไรของป้าเนี่ย
อะไรของป้าเนี่ย
เออเออ
แล้วมันเป็นใครล่ะ
เออ
เออ
อ้าว
เออเดี๋ยวมากันเต็มที่นะ
เออ
ไม่วันนี้เป็นอะไรเนี่ย
มึงพูดกันไม่ดีเลยอ่ะ
ป้าย่ารู้แล้วเด็กคนนี้มันเป็นน้องชายเขาไงเขาเลยเข้าข้างกันไงแต่ย่าเข้าข้างป้าอยู่แล้ว
อืม เจ๊เป็นคนดีพระสงฆ์
ใช่ย่าเข้าข้างป้าแต่ย่าไม่เชื่อใครง่ายหรอก
คนจิตใจเดี๋ยวมากันเต็มเลยนะ
ใช่ย่าเชื่อป้า อืม
เนี่ยมันพูดไม่ได้หยุดเลยนะเจ๊นะ
เอาพูดอะไรอีกว่าอะไรอีก
พูดว่าอะไรอ่ะ พูดว่าอะไร
เฮ้ย พระรู้เรื่องเดี๋ยว
พูดอะไร
พูดอะไรอ่ะ
คนก็มาแอบยิงมึงอ่ะ
พูดอะไรอ่ะยาย่าถามพูดอะไร
พูดว่าอะไรอ่ะป้า
พูดอะไร
กูไม่พูดหรอก
เออ
อ้าว
ก็คนไม่ได้พูดไง
เอาไอ้นี่ก็เอาเดี๋ยวพี่โนดมายิง
เออ
แล้วเขาพูด
มึงแน่เลย
ก็คนไม่ได้พูดไง
ว่าอะไรล่ะ
ก็พูดไอ้กูได้ยินกับหูว่าแต่งเรื่องอ่ะ
เออ ทำไมชอบใส่ร้ายกันอย่างนี้ไม่เข้าใจอ่ะ
แต่ผมไม่ได้ยินนะ
เออเดี๋ยวมาหมดเลยพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนินพระจัดสรร
โอ้โห
นี่มันบอกเดี๋ยวจะตีปากแตกเลย
อะไรเนี่ย
อ้าว ไมโครพูดอย่างนั้นเล่า
ไม่นี่นี่ชักจะไม่ไหวแล้วนี่ก็นั่งอยู่เฉย
ผม
เออ
เออ
ไม่ได้ยินเลยนะ
นั่งเฉยเลยกูได้ยินกับหูกูเลยเนี่ย
เออเออ
แต่ว่าผมไม่ได้ยินนะ
มึงไม่ได้ยินมึงก็ลุกไปสิ
เออเออ
เออ
เดี๋ยวพี่โนดมายิงมึงจริง
เออ เออ
นี่นั่งอยู่เฉยๆนะไม่ได้ทำอะไรเขาเลยเนี่ย
เออ
เจ๊
จ๋าจ๋าจ๋า
ชีวิตจริงหนูเป็นคนบ้านนี้นะรัตนาหอเลอ่ะพระ
ก็ใช่
ไม่
สงฆ์พูดกับตำรวจหมด
สิ
ไม่ใช่อ่ะป้า
เลย
เดี๋ยวตบ
ไม่ใช่คน
เออ
เดี๋ยวตบปากขึ้นมาจริงๆอย่ามาร้องนะ
บ้านนี้หรอ
นั่นดูมันพูดนะเจ๊
เออ
จะตบปาก
เออ
มึงตบกูสิ
เออเอาซิ
เดี๋ยวพี่โนดก็มา
เออกล้าหรือเปล่า
พี่ดนัยพี่ศักนินมาหมด
กล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่า เออกล้าหรือเปล่า
นี่นั่งว่าเราตลอดเลยขี้ฟ้องขี้ฟ้อง
ว่าว่า เออทำไมต้องว่าอย่างนี้อ่ะ
เดี๋ยวพี่โนดมาแล้วนะ
เออมันใส่ร้ายป้ายสีเราอย่างนี้ไม่ได้อ่ะป้า
เจ๊เป็นคนดีหนูเฉยเมยนะว่าเราต่างๆนานา
โอ้โห ใช่ดิ ยาวข้างป้าอยู่แล้ว
เดี๋ยวมากันเต็มที่พระสงฆ์จัดการ
เออ อยู่มาใส่ร้ายป้ายสีอย่างนี้มันไม่ใช่นะป้านะ
ชีวิต เดี๋ยวมากันเต็มที่
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยมันพูดไม่หยุดเลย
พูดอะไรกัน
เออ
คนเลวอย่างนั้นเฮ้ยพูดกูได้ยินกับหูกูนะ
โอ้โหทำไมอย่างนี้วะเนี่ยโก
นี่หูดีไปแล้วเนี่ย
ดีสิเพราะปากเหี้ยเนี่ย
เออ อืมป้าป้ากินไปป้าป้าป้ากินไปเลยป้าไม่ต้องสนใจฮะเขาจะพูดอะไรเรื่องเรื่องของเขา
เราไม่เคยไปว่า ไม่เคยไปว่าหยามเกียรติใครเลยนะ
เฮ้อพระจัดสรรนะเดี๋ยวมึงถูกยิงแน่
จะกินไม่ได้แตงโมเนี่ย
เขาจะมาแย่งแตงโมป้ากินนะสิ
จะกินไหมแตงโม
ป้าไม่ต้องให้กินนะ
นี่
เจ๊แบมให้เรา
มันถามเจ๊มึงถามเราจะกินไหมเนี่ย
เออ
โอ้ยแล้วมึงเป็นใครจะมาแดกมันกูอ่ะ
แล้วจะกินไหมล่ะเนี่ย
เออเออเออ
ก็ถามว่าจะกินไหมแตงโม
เขาถาม เขาถามดีๆอ่ะ
เออ
แล้วแต่ละคนมันมาพูดเหี้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่โนดมามึงถูกยิงแน่
เออเออเออ
ป้าก็ตอบหน่อยว่าป้าจะกินไหม
มันอยู่ดีๆมาถามดูอย่างนี้ได้ไงเจ๊เนาะ
เออป้าไม่ต้องฟังมันเรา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 กินไป
แค่อยากรู้เองอ่ะ
เขาอยากกินของเราอะสิเขาไม่ให้กินหรอก
อยากรู้ว่าอยากกินไหม
เอออืม
แล้วมึงมาพูดบ้านกูทำไมล่ะเดี๋ยวพี่โนดมานะมึงโดนกันหมด
เออ อืม
เขาถือปืนด้วย
กินไปป้าไม่ต้องสนใจใครเรากินของเรา
ดูมันพูดนะเจ๊
พูดอะไร
อะไรอีกอะอะไรอีกอะไรอีก
กินกินกันไปเถอะกินกินกันไปเถอะโอ้ย
เออเหรอ โอ้โห
กระแทก
ยอมรับ
แดกดัน
หูดีจริงเราพูดในลำคอนะพูดแบบว่าไอ้เสียงออกมาแค่ลำคอนะ
เออ
พูดได้ยินเลยได้ยินจริงไง
มันเหี้ยไง
ได้นะเออเออเป็นไงล่ะ
เจ๊มากันจริงนะถือปืนกันมาด้วย
เออ เขาอิจฉาเราไงเราเรากินแตงโมเขานั่งมองปล่อยเขาปล่อยเขานั่งมองน้ำลายไหลไปเลยป้าป้ากินไปเลย
เจ๊มาทานไหม
เออป้ากินไปเลยป้ากินไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมากันหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวเที่ยงเขากินข้าว
เจ๊เป็นคนดีกับหนู
ใช่เนี่ยย่าก็ห่วงป้าเลยจะห่วงใครล่ะเราอยู่กันเนี่ย
เขาไม่ดีกับ
เขาไม่รังเกียจนะจะกินอะไรในบ้านหนูนะ
สามคน ใช่ใช่
เจ๊จุกเจ๊วัฒนาดำเนินการ
เออ เขาเขาไม่ใช่คนบ้านนี้ไงเราไม่ต้องสนใจเขาหรอก เอออืม
เนี่ยมันบอกตีปากแตกเลยตีปากแตกเลย
อ้าว อ้าวทำไมอย่างนั้นเล่าโกตอง
ไอ้ปากเหี้ยเงี้ย
อะไรเนี่ย
ใคร
มึงนั่นแหละ
เออ
เดี๋ยวตบขึ้นมาจริงๆอย่าถามนะโดนเรื่องอะไร
เออ
มึงก็ว่าใส่หูกูรู้เรื่องนะ
ตอนไหน
เออ
เดี๋ยวพี่โนจะยิงมึงจริงๆโอ้ยเจ๊
อืม
เรานี่ไม่เคยว่าใครนะเรานี่รักเขานะ
เจ๊
เออจ้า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 
มันว่าไม่ได้หยุดบอกไม่เคยว่าใครเลยนั่นเฮ้ย
เออ โอ้โห
โคตรขี้ฟ้องเลย
เนี่ยคนที่เป็นตำรวจบ้าน บ้านใต้น่ะเขาจะมายิงมึงกันหมดเลย
ตีปากได้มั้ง เดี๋ยวตีปากซะดีมั้ง
มาตีสิไอ้เหี้ย
เออ
อ้าวเฮ้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวมึงเลย
อ้าว
อันนั้นนั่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 น
เจ๊มันไม่ใช่คนบ้านหนูเลยนะ
ใช่เขาไม่ใช่คนบ้านเราเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ไปแล้ว
เจ๊เป็นคนดีหนูพูดจาเรียบร้อย
เออเดี๋ยวเขาไปแล้วชนชน
เดี๋ยวมากันแล้วพี่โน่พี่ดนัยอ่ะ
มองหน้าเขาหน่อยแล้วกันเขาก็ไปแล้ว
มันบอกเด็ก
เขาไม่ใช่คนบ้านเรา
มันว่าหนูเด็กแดกเข้าไปเถอะ
อ้าวทำไมอย่างนั้นเล่า
ตอนไหน
เขาโอ้โหทำไมโกเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
หนูได้ยินกับหูหนูเล
โอ้โห
ย
ต๋องเคยพูดจาไม่เพราะป้าจ๋าเหรอ
เออนี่กูได้ยินกับหูเลยเนี่ย
เออเออ
เฮ้ย
ต๋องเคยพูดจาไม่เพราะป้าจ๋าไหม
นี่ยังไม่พอตลอดชีวิตอ่ะ
เรียกป้าจ๋าตลอด
เออ
เฮ้ยป้าจ๋าอะไรด่าตลอด
เออ
แหมตบไปดีมั้งเนี่ย
นี่มาเจ๊มันพูดเห็นไหม
ดูดูดิดูดิพูดอย่างนี้ได้ไงเราเป็นนางพยาบาลจะไปตบได้ไง
ไปแล้ววันนี้ไม่ลงตัวแน่
อืม
ไปแล้วบ๊ายบายฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ช่องอะไรคะปากบอก
ช่องหมอช่องหมอปลาแฟมิลี่
โนดมานะแต่งเรื่อง
แล้วก็
ของก็ต๋อง
กัน
ช่องโกต๋องชีวิตพี่ชอบเดินทาง
โอเค
ช่องใหม่ฝากกดติดตามด้วยครับฝาก
ถ้าถ้ามีโกตองต้องไม่มีป้านันนาใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ อยู่กันไม่ได้แล้ว
ถ้ามีป้านันนาต้องมีไม่มีโกตองนะ
เออ
โอเคไหมป้า
ไปเถอะ พระจัดสรรนะ เขาพูดกันทั้งวัดหมด